สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ชวนเพื่อนเข้าครัวนะคะทำความสะอาดเตากันนะคะ เตาของสอนเป็นเตาไฟฟ้า สำหรับอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีครีม หรือว่าน้ำยาจาก Electrolux ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะขจัดคราบได้หมดจดค่ะ ราคาที่ซื้อตอนนั้นคือขวดละ 99 โครนนะคะ ลำดับถัดมาคือกระดาษทิชชู่ แล้วก็ผ้าอเนกประสงค์ที่ใช้ในครัวนะคะ มาสตาร์ทกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม บีบครีมนะคะ ลงที่พื้นผิวของเตา ให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ใช้ทิชชู่นะคะ วนครีมให้ทั่วหน้าเตา พักไว้แบบนี้นะคะ 20 นาทีเดี๋ยวกลับมาเช็ดหน้าเตากันค่ะ ผ่านไป 20 นาทีแล้วค่ะเพื่อน ตอนนี้นะคะเราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ซึ่งไอ้เจ้ากระดาษทิชชู่ตัวนี้เป็นกระดาษทิชชู่ที่เราใช้ในครัวโดยเฉพาะนะคะ ทำการเช็ดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บริเวณไหนเนี่ยที่มีคราบฝังลึกนะคะ เราจะใช้เวลากับจุดนั้นสักนิดนึง ค่อยๆนะคะ เช็ดถูเช็ดถูนะคะ ไปมา ให้คราบฝังลึกเนี่ยหลุดออกนะคะ เจ้าครีมตัวนี้สอนบอกเลยว่าเราใช้มานานแล้ว คุณภาพของเขานี่เยี่ยมจริงๆนะคะ ดูจากภาพได้เลยนะคะ ตอนนี้ เริ่มใสวาวนะคะ จุดที่เราเริ่มเช็ดนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ ใสวาวแตกต่างจากเดิมมากๆตั้งแต่ตอนต้นนะคะเพื่อนๆ ต่อกันเลยค่ะ ขั้นสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ทีนี้ผ้าอเนกประสงค์ค่ะ ชุบน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เช็ดตามหน้าเตาเลย แล้วก็ตามขอบให้หมดทุกด้านทุกฝั่งนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการเช็ดคราบของครีมที่คงเหลืออยู่เนี่ยออก แวววาวสวยปิ๊งเหมือนใหม่เลยค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย